จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่ดูเหมือนว่าฝั่ง Alliance วางแผนที่จะไปช่วยทั้งพี่ใหญ่ แล้วก็ไททันคล็อกนะครับ ดูว่าครั้งนี้เขาจะไปถึงฐานทัพของเหล่า Skibidi Toilet หรือยัง และเขาจะสามารถช่วยได้ไหม ไปดูเลย เจ้าเฮลิคอปเตอร์ พี โอ วี Man นี่มัน ตะปูนี่นะ มันต้องเป็นอาวุธของ ว้าว <laughs> เดินควงปืนมาอย่างเฟี้ยว นี่เขาเรียกว่าอะไร Drill Man เหรอ แล้วเขามีปืนยิงตะปูด้วยนะ แสดงว่าฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งเครื่องมืออาวุธและไม่ใช่ฝั่งพลังวิเศษ ฝั่งอาวุธ อันนี้คือเขารับ พี โอ วี Man ไปไหน เจ้าเฮลิคอปเตอร์ มันจะมาทำลาย ยานพาหนะของเราแต่ Holy โห ดีไซน์โคตรเท่ พลังโคตรเท่ พลังทำลายล้างนั่นช่างสูง ไททัน Drill ใช่ไหม โอ้ โอ้ยทำไมทำดีจังเลยอะ Dom Studio เนี่ยฉาก ฉากอะไรต่างๆทำดีมากอะ เอาเขาโดนเขาโดนลำโพง ไอ้ Skibidi Toilet มันมีลำโพง โอ้นี่มี hook มา ตูม ป๋ากะแล้วว่าเผ่านี้เป็นเผ่าที่สู้โดย physical นะ มีพี่รองมาช่วยแล้ว เอาละไททันเรามีสองคนแล้วทุกคน ไปเราจะไปบุกฐานทัพของมันต่อ วู้มัน โอ้ยทุกคน Dom Studio ทำดีมากอะ่ะ คือไม่อยากจะพูดเลยว่าฉากบู๊ทำดีกว่าจักรวาลหลักอีกอะ่ะ ทั้ง movement ทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง sound อะไรมันทำดีกว่านะครับ แต่ในเรื่องของ storyline เนี่ยยังต้องดูกันอีกยาวๆนะ ถ้าจะเทียบ กับจักรวาลหลักเนี่ย แต่ในเรื่องแอนิเมชันน่ะโหไม่อยากจะพูดเลยว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง movement ทั้งอะไรเขาทำดีที่สุดแล้วตอนนี้สำหรับสตูดิโอนี้นะครับ สุดยอดไปเลย อาทีนี้เรามาดูคอมเมนต์กันนะครับ ขนาดคุณเวอร์แลนด์เนี่ยยังพูดเลยว่า ผมชอบดีไซน์ของเจ้า Driller Titan จริงๆนะครับอ๋อเขาเรียกว่า Driller Titan นะทำตัวละครที่สุดเท่แบบนี้ต่อไปนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่า Drillman Titan เนี่ยโคตร โอ พี เลย ผมจะบอกอีกและจะบอกอีกครั้ง ซีรีส์นี้มันสุดยอดของผลงานเลยล่ะ ดีไซน์ของ Drill Titan เนี่ยโคตร epic เลย ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดถึงเจ้าซีรีส์นี้มากมายหรอกนะ แต่ตอนนี้มันทำให้ผมทึ่งไปเลยล่ะ กับความเยี่ยมยอดที่ถูกใส่ลงไปในซีรีส์นี้ คนนี้พูดสั้นๆนะครับ แต่ป๋าเห็นด้วยมาก very smooth ก็คือแบบลื่นมากนะ เขาน่าจะหมายถึงแอนิเมชันของเขานะครับ คือทำได้ดีจริงๆ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของ Driller Titan นะครับ หรือว่า Drill Titan เนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าโอ้ดีไซน์สวยมาก เกราะเนี่ยเป็นสีทองเหมือนกับ Clock Titan เลยนะครับ แล้วก็นี่อาวุธที่เราเห็นตอนนี้นะครับ จะเป็นทั้งหัวของเขาที่เป็นสว่านนะครับ มีทั้งแขนซ้ายแขนขวาที่เป็นสว่านด้วยนะ แล้วในส่วนหัวของเขาเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะชี้ไปข้างหน้าหรือว่าชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ก็คือสามารถต่อสู้ได้พลิกแพลงได้นะครับ แล้วนี่แสดงให้เห็นว่าเกราะของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆนะครับ เผลอๆอาจจะแข็งแรงกว่า Clock Titan ด้วยนะ ข้างหลังเราจะเห็นอา boost ด้วยนะครับ jetpack ด้วยแสดงว่าเขาก็มีความสามารถในการบินเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้เห็นชัดเลยนะครับว่าเขามี rocket boost นะครับ ดูดิ ดูดีไซน์เกราะเขาอะอย่างกับกันดั้มนะทุกคนนะ เรามาดูด้านหน้าบ้าง ตรงนี้เป็นแกนพลังงานของที่ไททันทุกคนต้องมีนะครับแต่ไม่เห็นพวกเกวัตเกอะไรนะ อาจจะไม่มี overheat นะครับสำหรับ Driller Titan อาจจะบู๊ได้แบบรัวๆเลยเหมือนพี่รองพี่ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดไม่ถูก damage เยอะๆก็คือบู๊ได้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีพลังงานหมดนะครับ ซึ่งอันนี้แสดงว่าเขาอาจจะไม่มีเวทมนต์หรือว่าพลังพิเศษอะไรนะครับ แต่ว่าแน่นอนและในการต่อสู้ของเขาเขา โอ พี มาก เรามาดูความสามารถอื่นของเขาต่อเลย นี่การที่เขาเอาเจ้าสว่านเนี่ยเจาะดินลงไปนะครับ มันสามารถโจมตีระยะไกลได้ มันสามารถทำให้แผ่นดินไหว นี่ แล้วแผ่นดินไหวแบบไม่ใช่เล่นๆนะ แผ่นดินไหวขนาดที่ว่าทำให้ตึกถล่มลงมาทับ Skibidi Toilet ได้เลย นั่นหมายความว่าเขาอาจจะควบคุมทิศทางของแผ่นดินไหวได้นะครับ เนี่ยแต่ว่าดูเหมือนว่าจุดอ่อนของเขาเขาจะแพ้ลำโพงนะครับ เขาโดนลำโพงไปเนี่ย เขาถึงกับไปไม่เป็นเลยนะ แต่ยังดีที่อาวุธชิ้นต่อไปของเขา นี่มันเหมือนกับเป็นโซ่ตะขอนะ ขอดูอีกทีว่ามันใช่โซ่ตะขอหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าเป็นโซ่ตะขอเปล่า อ๋อไม่ใช่ เขาสามารถเปลี่ยนมือของเขา เปลี่ยนสว่านให้เป็นมือได้ อ่าจริงๆด้วย แขนข้าง ข้างซ้ายเป็นมือนะครับ ส่วนแขนข้างข้างขวาเนี่ยเป็นสว่านนะ อ่าอ่าอ่าแล้วแขนข้างซ้ายเนี่ยก็คือสามารถปล่อยเป็นโซ่ออกมาได้คล้ายๆกับพลังของไททันทีวีแมนนะครับ แต่ไททันทีวีแมนเนี่ยเขาเป็น hook อันนี้เป็นมือไปจับเลย อืม ฉากตอนจบนี่แหละที่ทำให้ป๋าเข้าใจผิด เขาสามารถเปลี่ยนจากมือเป็นสว่านได้ ตอนแรกป๋าเลยคิดว่ามือทั้งสองข้างเขาเป็นสว่านไง แต่เขาอาจจะแบบปรับเปลี่ยนได้หมดนะ ไม่รู้ต้องดูตอนต่อต่อไป ในส่วนหัวอาจจะปรับเปลี่ยนได้ก็ได้ เพราะเขาเหมือนเป็นแบบ full mechanic เลยนะสำหรับไททันคนนี้ อาวุธยุทโธปกรณ์น่าจะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เนี่ย เมื่อเขาเปลี่ยนเป็นสว่านสองข้างแล้วความสามารถในการเป็นขอมดำดินก็เกิดขึ้น นี่ นั่นหมายความว่าถึงเขาจะคามุยไม่ได้ แต่เวลาเขาหลบหนีหรือว่าเขาจะโจมตีเขาสามารถมุดดินทำได้นะครับ อืม ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะ เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet ของ Dom Studio อี พี เก้า ทุกคนคิดว่าไงคิดว่า Driller Titan โอ พี ไหมสวยไหมเท่ไหมดีไซน์ป๋าชอบมากนะป๋าชอบไปหมดเลยสำหรับจักรวาลนี้นะทำดีมาก และทุกคนชอบเหมือนป๋าไหมครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ